ไปไม่รอดแล้วค่ะ สิงคโปร์เบรกจ้างแรงงานเมียนมาหวั่นจะมีปัญหาภายในค่ะ จากเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ทางกลุ่มแรงงานข้ามชาติได้ยื่นหนังสือต่อสำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ เพื่อเรียกร้องให้มีการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำของแรงงานเมียนมาในประเทศไทยเป็น หกร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทต่อวัน และต้องการความเป็นธรรมทางแรงงานแต่หลังจากที่รัฐบาลไทยยังไม่มีท่าทีตอบรับข้อเรียกร้อง กลุ่มแรงงานพม่าบางส่วนค่ะ ก็เริ่มพิจารณาทางเลือกใหม่ โดยมีแนวโน้มย้ายไปทำงานที่สิงคโปร์ พร้อมกับสละสัญชาติเมียนมาเพื่อโอกาสทางเศรษฐกิจที่ดีกว่า โดยสื่ออย่างสำนักข่าวอิรวดีของเมียนมานะคะ ได้รายงานว่าเมื่อวันจันทร์ที่สามกุมภาพันธ์ค่ะ ประชาชนชาวเมียนมาจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบแปด คน ได้มอบบัตรประชาชนเมียนมาให้กับสถานทูตในเดือนธันวาคมที่ผ่านมา หลังได้รับสัญชาติสิงคโปร์แล้วซึ่งคาดว่าจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆต่อจากนี้ จากร้อยก็จะเป็นพันคนต่อวันแน่นอน และแม้จะมีการเรียกร้องจากแรงงานข้ามชาติ แต่ว่ารัฐบาลไทยยังไม่มีการตอบสนองอย่างเป็นทางการ เกี่ยวกับการปรับค่าแรงขั้นต่ำสำหรับแรงงานพม่าค่ะ ขณะที่สิงคโปร์ถือเป็นประเทศที่เปิดรับแรงงานมีฝีมือและแรงงานต่างชาติที่ต้องการชีวิตที่มั่นคงกว่า มีโอกาสสูงที่แรงงานพม่าจำนวนมากจะเลือกเดินทางไปทำงานและขอสัญชาติสิงคโปร์แทน ล่าสุดดูเหมือนชาวเมียนมาอาจจะต้องกลับลำอีกครั้งนะคะ เมื่อมีรายงานว่าสิงคโปร์สั่งเบรกเลี่ยงจ้างแรงงานเมียนมาหวั่นการเมืองภายในกระทบค่ะ โดยสำนักข่าวเดอะอิรวดีค่ะของเมียนมาเนี่ยได้รายงานว่ากระทรวงแรงงานของสิงคโปร์ออกคำสั่งให้บริษัทจัดหางานในประเทศเลี่ยงการจ้างงานชาวเมียนมาและมองหาแรงงานจากประเทศอื่นมาทดแทน เนื่องจากเมียนมากำลังเผชิญกับปัญหาการเมืองภายในประเทศและความขัดแย้งระหว่างชนกลุ่มน้อย จึงอาจส่งผลกระทบต่อภาคธุรกิจของสิงคโปร์ได้พร้อมเรียกร้องให้บริษัทต่างๆติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด โดยกระทรวงแรงงานของสิงคโปร์ก็ระบุว่าเมียนมาอยู่ในภาวะฉุกเฉิน หลายเมืองอยู่ภายใต้กฎอัยการศึก และมีทีท่าว่าจะขยายพื้นที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่การเดินทางสัญจรในเมียนมาก็ถูกจำกัด ประกาศเตือนของสิงคโปร์มีขึ้นหลังจากที่รัฐบาลเมียนมาสั่งห้ามพลเมืองในวัยเกณฑ์ทหารเดินทางออกนอกประเทศ ผู้คนที่หลบเลี่ยงการเกณฑ์ทหารหรือไม่มารายงานตัวตามคำสั่งจะต้องได้รับโทษจำคุกไม่เกินสามปี คำสั่งห้ามนี้เป็นผลต่อเนื่องมาจากเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้ว ก็คือปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ รัฐบาลเมียนมาได้ใช้กฎหมายการเกณฑ์ทหารซึ่งไม่ได้การประกาศใช้มานานแล้ว โดยกำหนดให้ผู้ชายอายุ สิบแปดถึงสามสิบห้า ปี และผู้หญิงอายุ สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด ปี เข้ารับราชการทหารอย่างน้อย สองปีซึ่งกฎหมายดังกล่าวได้จุดชนวนให้เกิดการอพยพออกจากประเทศเป็นจำนวนมาก ผู้จัดการของสำนักงานจัดหางานต่างประเทศในเมียนมากล่าวว่าการบังคับให้คนอายุต่ำกว่า สามสิบห้า ปีเข้ารับราชการทหารส่งผลกระทบแรงงานจำนวนมากที่ต้องการทำงานในสิงคโปร์ อีกทั้งยังส่งผลเสียต่อภาคธุรกิจเมียนมาโดยเฉพาะหน่วยงานและบริษัทที่ดำเนินกิจการร่วมสิงคโปร์และท้ายที่สุดก็ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของประเทศด้วย ขณะที่ผู้อพยพบางส่วนที่ได้งานทำในสิงคโปร์แล้วกลับไม่ไปเริ่มงานได้ทัน เนื่องจากข้อจำกัดในการเดินทาง แรงงานข้ามชาติจากเมียนมาส่วนใหญ่มักทำงานก่อสร้าง แม่บ้าน ดูแลผู้สูงอายุ ทำความสะอาดและร้านอาหารในสิงคโปร์ อย่างไรก็ตามทั้งสองประเทศไม่มีข้อตกลงด้านแรงงานทวิภาคีระหว่างกัน นอกจากนี้สิงคโปร์ยังเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของแรงงานคุณภาพของเมียนมาด้วย ไม่ว่าจะเป็นวิศวกร ช่างไอที และแพทย์ โดยแรงงานเมียนมาคนหนึ่งที่ทำงานในสิงคโปร์เปิดเผยว่า เขาเสียใจแทนคนหนุ่มสาวที่ต้องการพัฒนาตัวเอง เพราะตอนนี้พวกเขามีโอกาสน้อยลง สถานทูตเมียนมาในสิงคโปร์เปิดเผยว่า ปัจจุบันสิงคโปร์มีแรงงานอพยพจากเมียนมามากกว่า สองแสน คน และมีอย่างน้อย สองร้อยเจ็ดสิบแปด คนได้กลายมาเป็นพลเมืองสิงคโปร์แล้ว เอาล่ะสิคะคุณผู้ชมงานนี้ชาวเมียนมาจะทำยังไงต่อไป แล้วที่เรียกร้องไปนั้นจะสำเร็จหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆตอนนี้กลับตัวก็ไม่ได้ ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงค่ะ อัญเชิญเพลงพี่เบิร์ดด้วยค่ะ